Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะในเทอมที่สอง แต่ในเทอมนี้ครูฝนนะคะจะเปลี่ยนมาสอนวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ จะเรียน สาม วันนะคะ ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร และก็วันพุธ แต่เรายังส่งงานในกลุ่มเดิมนะคะ ทำในสมุดเล่มเดิม แต่ภาษาอังกฤษพื้นฐานก็จะมีใช้แบบฝึกหัดที่เคยเรียนกับครูแป้งมา เทอมนี้จะเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐานกับครูฝนแทน ซึ่งจะเรียนวันจันทร์ อังคาร และวันพุธนะคะ อ่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในเทอมสองนะคะ ก็คือ on the farm on the farm อ่ะ ดูจากรูปภาพแล้ว on the farm แปลว่า ในอะไรคะ ในฟาร์มค่ะ F A R M farm F A R M farm แปลว่าฟาร์มนะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ เรื่องในฟาร์มของเรา เรามาดูว่าเราจะเรียนคำศัพท์อะไร อ่ะ จากเมื่อคาบแรกค่ะ คาบแรกที่ครูให้นักเรียนได้ฟังเพลงไป อ่า ก็คือเป็นฟาร์มของคนอื่นที่เราได้เรียนคำศัพท์มาจากในเพลงใช่ไหม เรามาดูค่ะ คาบ คาบนี้นะคะ ว่าคำศัพท์สัตว์ในฟาร์มของเราที่เราจะเรียนมีคำศัพท์อะไรบ้าง อ่า มาดูค่ะ ดูจากในรูป ดูจากในรูป อ่า นักเรียนเห็นอะไรบ้างบนก้อนหิน นักเรียนเห็นอะไรนะคะ เห็นไก่ อ่า ไก่ตัวนี้ก็คือแม่ไก่นะคะ ภาษาอังกฤษ รู้สึกว่าในเพลงมีนะ ภาษาอังกฤษที่เราเรียนมาเมื่อ เมื่อวาน ขึ้นต้นด้วยตัว H ขึ้นต้นด้วยตัว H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  hen อ่า ภาษาอังกฤษคือ hen H E N hen hen แปลว่า แม่ไก่นะคะ hen แปลว่า แปลว่า แม่ ไก่ ตัวต่อไปเห็นไหมคะตรง ตรงนี้ คือตัวอะไร รู้สึกในเพลงจะไม่มีนะตัวนี้ มันแอบอยู่ใน farm ตัวนี้คือ หนู หนูภาษาอังกฤษอะไรคะ ขึ้นต้นด้วยตัว R R R rat rat R A T rat rat แปลว่า แปลว่า หนู ตัวต่อไปค่ะ ตัวที่ใหญ่ที่สุดใน farm นี้ ตัวต่อไปตัวที่ใหญ่ที่สุดใน farm นี้ก็คือ ตัวอะไรคะ เด่นอยู่เลย ม้า ม้ารู้สึกจะมีในเพลงใช่ไหมคะ อ่า ในเพลงที่ครูให้ฟังไปเมื่อวาน ขึ้นต้นด้วยตัว H ก็คือคำว่า horse horse H อ่า ขึ้นต้นด้วยตัว H S อะไรคะ H H O R S E horse H O R S E horse แปลว่า แปลว่า แปลว่าม้า ตัวต่อไปขนสีขาว ตัวอะไรคะ ในเพลงมี ในเพลงเมื่อวานมี ขึ้นต้นด้วยตัว S ตามด้วยตัว H ตัวอะไรคะ ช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  sheep sheep แปลว่า แปลว่า แกะใช่ไหมคะ S H E E P sheep sheep แปลว่า แกะ ตัวสุดท้ายใน farm นี้ค่ะ ตัวสุดท้ายใน farm นี้คือตัวอะไร มองไปที่น้ำสิคะ อ่า คือตัว duck duck ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ the the duck ตัว D ค่ะ ตัว D อ่ะ สะกดค่ะ ใครคุ้นๆจากในเพลง อ่ะ D U C K duck duck แปลว่า แปลว่า เป็ด อ่า สรุปว่าใน farm นี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชนิด มีอะไรบ้าง มี hen hen ตัวต่อไป rat rat ตัวต่อไป horse horse ตัวต่อไปค่ะ sheep sheep ตัวต่อไป duck duck ใน farm นี้ที่เราเรียนกันในวันนี้ มีสัตว์ทั้งหมด ห้า ชนิด hen แม่ไก่ rat หนู horse ม้า sheep แกะ และตัวสุดท้ายของ farm เราในวันนี้ก็คือ duck เป็ด อ่าวันนี้ครูมีงานให้นักเรียนทำเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คืองานในแบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ หน้าที่ สามสิบสี่ ค่ะ หน้าที่ สามสิบสี่ แบบฝึกหัดเล่มสีชมพูค่ะ อ่า หน้าที่ สามสิบสี่ ค่ะ เรามาดูกันค่ะ อ่า เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูก่อน เผื่อนักเรียนทำไม่เป็น อ่า นี่ไงตัวอย่างเขาให้มาแล้ว เขาให้ทำยังไง อ่า มาดูคำสั่งค่ะ Follow each line and write the words. Follow each line and write the words ก็คือเขาให้นักเรียนดูภาพนี้ค่ะ และก็ให้ตามเส้นค่ะ ดูตามเส้นและเขียนคำศัพท์ Write the words แปลว่าเขียนคำศัพท์ อ่ะ มาดูรูปแรกคือแกะใช่ไหม อ่ะ นักเรียนก็ดูค่ะ ดูเส้น อ่า แกะมันไปอยู่ในข้อที่ห้า นักเรียนก็เขียนคำศัพท์ คำศัพท์ที่แปลว่าแกะได้เลย อ่า อย่างตัวอย่างนะคะ ก็คือข้อหนึ่งเขียนว่า duck อ่า ก็คือรูปเป็ดใช่ไหม อ่า ดูสิ ดูเส้น อ่า เรามาดูที่ข้อหนึ่ง อ่า เส้นมาที่รูปเป็ด แสดงว่าข้อหนึ่งต้องเขียนว่า duck อ่า ข้อที่สอง ดูข้อที่สอง ข้อที่สองดูเส้นค่ะ อ้าว ดูเส้นให้ดีๆนะ ดูเส้นให้ดีๆ เส้นนี้นะ ลงมาแล้วก็มาอยู่ที่รูป อะไรคะ แม่ไก่ แม่ไก่ภาษาอังกฤษอะไร เมื่อกี้ที่เรียนกับครูไป เอาคำศัพท์แม่ไก่มาเขียนเลยค่ะ ข้อที่สามก็ดูเส้นให้ดี ข้อที่สี่ดูเส้นให้ดี และข้อที่ห้า อ่า ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดแค่หน้านี้หน้าเดียวนะคะ คาบนี้ อ่า หน้าที่สามสิบสี่ และอย่าลืมส่งในกลุ่มของครูฝนเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ตั้งใจทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไป อ่า ขอบคุณที่ตั้งใจเรียน ตั้งใจฟังนะคะ Thank you everyone. Bye bye.